สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเขี้ยวเสือนะคะ ก็ใส่เป็นเขี้ยวเสือนั่นเองก็จะค่อนข้างจะเรียกได้ว่าหายากเป็นอีกหนึ่ง rare item นะคะ เป็นกรอบทองที่ตามหาเนื้อคู่นะคะ แล้วงานนี่คืออลังการมากนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือยกซุ้มบนล่างแล้วยกซุ้มหัวสิงแบบโตๆเลยนะคะ ก็นี่สวยงามมาก อลังการจริงๆนะคะ ก็เผื่อว่ามารีวิวไว้เผื่อท่านไหนนะคะ มีแล้วก็ตามหาแบบเหมือนกับว่าจะได้เป็นเนื้อเผื่อเป็นเนื้อคู่กัน <laughs> เผื่อเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องไปสั่งทำนะคะ ประหยัดค่าแรงค่าซีคือดูมีทั้งงานไข่ปลานะคะ ก็งานไข่ปลาแล้วก็งานเกลียวทั้งสองด้านเลย แล้วคือใบนี้คือไข่ปลารอบเลยนะคะ รอบใบไปเลยนะคะ เป็นกรอบทอง ด้านล่างก็แกะสลักอีกโอ้ เป็นซุ้มบนล่างจริงๆ สวยงามมาก งานคืออลังการสุดๆนะคะ งานไข่ปลาแล้วลูกไข่ปลาสวยเท่ากัน เรียงเท่ากันเลยนะคะ ชิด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 กันเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ เขาก็เป็นงานไข่ปลาเช่นกันนะคะ เป็นงานไข่ปลารอบเลย นี่ ดีเทล คือไม่น้อยหน้า ความอลังการคือยืนหนึ่งมากๆนะคะ ใบนี้ เลยอยากนำมารีวิวนะคะ ชอบงานเผื่อว่ามีใครชอบแล้วก็ตามหาอยู่นะคะ งานไข่ปลากลมๆสวยๆ รอบทั้งใบนะคะ ชืบ นี่ สวยงามมาก ค่ะ แล้วก็ตรงด้านบนนะคะ ของห่วงเนี่ยเป็นแบบห่วงเป็นแบบนี้นะคะ ก็ มันคล้าย feel คล้ายๆงานจิวนะคะ แล้วก็มีตอกชื่อร้านตรงด้านบนห่วงอย่างนี้ด้วยนี่นะคะ ห่วงทั้งสองด้านเลยนะคะ จะไม่ใช่ห่วงบิดแบบที่ปกติเราใช้นะคะ ก็นี่ทรงเป็นเขี้ยวเสือแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ฝาหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ไว้เป็นพับหลังเป็นงานกรอบทองนะคะ ก็สามารถเป็นเอาไว้สำหรับเลี่ยมกันน้ำนะคะ ชื่อสภาพของกรอบทองใบนี้เนี่ยก็สภาพดีเลยนะคะ ก็ ไปใช้งานเนี่ยก็เรียกว่า use very like new ได้นะคะ ชื่อสวยแล้วใบใหญ่ด้วยไม่มีฉีกขาดนะคะ สวยมาก ก็เดี๋ยวขนาดของใบนี้นะคะ ก็หนักเกือบบาทอยู่นะ น้ำหนัก สิบสี่จุดสี่สาม กรัมนะคะ เป็นกรอบทองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ก็ขนาดของใบนี้นะคะ กรอบทองคินจะวัดเป็นความกว้างก่อน ความกว้างตรงกลางตรงนี้นะคะ ความกว้างของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ความยาวความความยาวใช่ไหมคะ ความยาวนะคะ จะวัดจากสุดนี้มาสุดนี้วัดแนวนี้เลย แนวเฉียงนี้นะคะ ความยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหก เซนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดของหน้าจอนะคะ ส่วนด้านในความกว้างของด้านในนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สอง เซน แล้วก็ความยาวนะคะเคนจะวัดแนวเฉียงเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ หกจุดสอง เซนนั่นเองนะคะ ก็เผื่อท่านไหนที่ตามหาอยู่ใส่เขี้ยวเสือนะคะ ตามหาเนื้อคู่นะคะ ก็งานสวยสภาพดี use very like new นะคะ จะประหยัดค่าแรงค่าซิปไปได้เยอะเลยนะคะ ก็ไปเลี่ยมกันน้ำใช้ต่อได้ยาวๆนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทางไลน์ เอส ไอ ที เค หก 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 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากมาเยี่ยมชมร้านชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ อยากมาลองตลับมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำมาได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามเลยนะคะ นี่งานอลังการมากไข่ปลารอบเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ